ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน สวัสดีครับ ผม JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับ ที่เป็นหนังเก่านิดนึงนะ หนังจากปี 2017 นะครับ ก็ผ่านมา 6 ปีแล้ว แต่เป็นหนังที่ผมหยิบมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าคิดถึงผู้กำกับคนนี้ คิดถึงผลงานนะครับ การสร้างหนังของท่านนี้นะครับ คริสโตเฟอร์ โนแลน นะครับ มันเป็นหนังที่ตอนผมดูในโรงผมรู้สึกว่าก็โอเคนะ แต่พอมาดูอีกรอบนึงรู้สึกว่า เฮ้ย มันเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นนะ แล้วมันก็รู้สึกว่า งานมันดีว่ะนะครับ ก็เลยเอามารีวิวในเรื่องนี้นะครับ Dunkirk ก็ Dunkirk นะครับ เป็นเรื่องราวของกลุ่มทหารนะครับ ตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับ ซึ่งเป็นสงครามโลกที่มันเป็นสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เขาสู้รบกันเนี่ยมันจะมีอยู่สนามรบหนึ่งเป็นสมรภูมิที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ เขาก็ผลักดันตรงเนี้ยไปแบบสู้รบกับเยอรมันใช่ไหมครับ คือทางที่เป็นพันธมิตรกันเนี่ยมีทั้งเบลเยียม มีทั้งทหารของอังกฤษเองนะครับ แล้วก็มีทหารฝรั่งเศสอะไรเงี้ย ก็โดนผลักค่อยๆแบบ push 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 มา จนแบบว่าจะตกลงไปทะเลแล้วนะครับ แล้วก็จะต้องขนคนเนี่ยกลับไปให้ได้ คือ mission ของหนังเรื่องนี้คือการขนทหารทั้งหมดเนี่ยครับ ประมาณ 3-4 แสนคนอะคือต้องกลับประเทศให้ได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันใกล้มากครับ คือถ้าเราดูจาก map เราจะเห็นเลยว่าไอ้ตรงสถานที่ที่เกิดเรื่องเนี่ย ตรงชายหาดตรงนี้เนี่ย กับ shore กับชายหาดของประเทศอังกฤษเนี่ย มันอยู่ห่างกันแบบมองด้วยตาแทบจะเห็นนะครับ ซึ่งหนังมันก็การเล่าเรื่องก็ค่อนข้างจะมีชั้นเชิงนะครับ คือถ้าเราเล่าแค่ว่า อ๋อโอเค เราจะเล่าเรื่องราวว่าทหารพวกนี้จะหนีจากตรงเนี้ยกลับไปประเทศตัวเองยังไง มันก็รู้สึกว่ามันก็เส้นเรื่องก็เป็นแบบเรียบๆเนาะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ เขาทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นหนังที่มีความซับซ้อนมากขึ้น โดยการเล่าเหตุการณ์ 3 เหตุการณ์นะครับ ในทีเดียวเลยนะครับ คือเล่าพร้อมกันเลย ไม่ได้เล่าแบบว่าเรื่องนี้จบแล้วมาต่อเรื่องนี้แล้วมาต่อเรื่องนี้ เขาจะเล่าแบบว่าเรื่องนี้แบบนิดนึง แล้วก็ไปต่อเรื่องนี้นิดนึง ต่อเรื่องนี้นิดนึงนะครับ โดยเหตุการณ์แรกก็คือเหตุการณ์เขาเรียกว่า The Mole นะครับ ก็คือตรงไอ้ชายฝั่งนั่นแหละนะ จะเล่าเรื่องราวโดยมีความยาว 1 อาทิตย์นะครับ แล้วก็จะมีอีกมุมนึงก็จะเป็นทางฝั่งของแบบที่อังกฤษนะครับ ก็จะมีพวกชาวบ้านต่างๆ ที่เขามีพวกเรือพาณิชย์อะเรือแบบเรือยอชต์เรือเดินสมุทรอะไรปกติเรือ fishing ประมาณนั้นนะครับ ก็เล่าเรื่องว่า 1 วันว่าเขาทำภารกิจอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการสู้รบบนอากาศนะครับ ก็จะมีตัวหลักของเรานะครับ คือฟาเรียเนี่ยเป็นนายทหารอังกฤษนะครับที่ ต้องมาอยู่ บินเครื่องบินขับไล่นะครับ เป็นเครื่องบิน fighter นะครับ คอยยิง fighter ของอีกฝั่งหนึ่งไม่ก็ยิง bomber ของอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไม่ให้มาทำลายเรือทำลายคนทำลายอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย3เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ เรื่องนี้ตอนแรกผมดูในโรงหนังนะครับ ตั้งแต่ปี 2017 ผมดูในโรงเลยตอนนั้นผมดูที่ มันจะมีโรงหนัง เก่าๆอันนึงอ่ะที่มันอยู่ตรงข้ามสยามอะครับ ที่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วมั้ง ผมดูที่นั่นนะครับ แล้วก็ตอนดูในโรงทุกคนก็มา เพราะผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยคือสาวกของโนแลนก็เลยมาดูเรื่องนี้นะครับ แต่พอดูจบเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันก็ไม่ได้พีคขนาดนั้นนะ แต่หลังจากที่ผมเริ่มดูหนังสงครามมากขึ้นนะครับ ดูหนังสงครามเยอะมากนะ เดี๋ยวเรื่องที่ผมจะรีวิวต่อไปก็เป็นหนังสงครามอีกนะครับ มันก็เริ่มอินกับสงครามโลก มันเริ่มอินกับความโหดร้ายของชีวิตนะครับ คือไอ้ตอน passage แรกเนี่ย ไอ้ตรงเรื่องแรกเนี่ยครับ
The enemy tank
ที่มันเป็นตัวของนายทหารฝรั่งเศส แล้วก็พ วกกลุ่มทหารอังกฤษ
Highway's precious tanks when they get up from the air like a fish in a barrel.
เนี่ย ซึ่งแต่ละคนก็คือเป็นแบบวัยรุ่นทั้งนั้นเลยครับ เป็น คือแบบ
There are 400,000 men on this beach.
20อ่ะ ไม่เกิน 20 ไม่เกิน 25 อะไรเงี้ย คือแต่ละคนก็จะแบบเด็กๆ แล้วก็ถูกเกณฑ์มารบ แล้วก็จะถูกฝังหัวตลอดว่า อ๋อ การไปรบนี่คือเราจะต้องเป็นวีรบุรุษนะ การไปรบนี่คือมันเป็นเกียรติเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปถึงสนามรบจริงๆ คือวิ่งหนีระเบิดอย่างเดียว คือฆ่าคนก็รู้สึกผิด ไม่ฆ่าคนก็โดนเขาฆ่าเองอะไรเงี้ย คือ มันในสนามรบแม่งไม่มีคำว่า honor ไม่มีอะไรอะไรทั้งนั้นครับ มันคือสิ่งที่ พวกคนใหญ่คนโตเขาปลูกฝังเอานะครับ อะไรประมาณนั้น มันเป็นการชิงอำนาจกันของพวกคนที่มีอำนาจในประเทศนะครับ พวกผู้นำประเทศต่างๆ แล้วก็ส่งเนี่ยนายทหารต๊อกต่อยอย่างเงี้ยครับ เกณฑ์ทหารมาอายุ 20 อย่างเงี้ย ก็ไปสู้รบเอาไปเป็นแนวหน้าแล้วประมาณนั้นนะครับ พอเราดูใน ท่อนแรกเนี่ยครับ เราจะรู้สึกว่าการเอาชีวิตรอด มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วอะนะครับ ต้องพยายามจะหนีจะขึ้นไปบนเรือให้ได้นะครับ ทหารหลายๆคนก็ต้องต่อคิวขึ้นเรือ แล้วตัวทหารหลักของเราเนี่ยครับที่เราดูเนี่ยเป็นพลทหารหลักเนี่ยเขาก็จะพยายามจะทำไงก็ได้ให้ได้ขึ้นเรือนะครับพยายามจะแบกเปเอาผู้คนป่วยขึ้นไป หรือแม้แต่ตอนขึ้นเรือได้แล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกระแวงไปหมดว่าจะโดนทิ้งระเบิดตอนไหน จะโดนตอร์ปิโดมาจาก submarine ไอเรือดำน้ำตอนไหนเงี้ย เขาก็กลัวไปหมดครับ มันคือทำให้เห็นว่าเนี่ย คือ
You can practically see it from here.
การเป็น ทหารอ่ะมันทำให้เกิด
What?
ไอ้ PTSD เนี่ยมันคือยังไงนะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่2เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เรือเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ มันก็จะมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเรือ แล้วก็
What has happened to Colossal
การที่รับพลทหารรับทหาร
is a disaster.
ขึ้นมาบนเรือแล้วทหารก็แบบว่าอ้าวเดี๋ยวนะนี่เราจะกลับไปที่ Dunkirk อีกรอบเหรอไม่ได้กลับไปที่ฝั่งอังกฤษเหรอมันก็มีความดราม่าซ้อนกันอีกนะ ครับ
We shall go on together.
ส่วนเหตุการณ์ที่3เนี่ยที่เป็นเครื่องบินขับไล่กัน เนี่ย
We shall never surrender.
มันคือความมันล้วนๆนะครับแบบไล่ยิงแล้วก็ตัวของ ตัวหลักของเราที่เราดูเนี่ยครับที่ทอมฮาร์ดี้แสดงเนี่ยเขาก็มีประสบปัญหาเกี่ยวกับตัวของเกจน้ำมันอีกอะไรเงี้ยคือมันไม่มีอะไรง่ายครับในหนังเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้ลุ้นตลอด เราแค่ต้องพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวว่าอ๋ออันนี้มันความยาวมันคือ1 week อันนี้ความยาวคือ1วันนี่ความยาวคือ1ชั่วโมงแล้วก็ดูรวมกันนะครับเราถึงจะ get ภาพได้ตอนนี้นักแสดงแต่ละคนนี่คือ peak ๆทั้งนั้นนะครับตัวอย่างแบร์รี่อย่างเงี้ยแบร์รี่เองก็ในเรื่องนี้แสดงเป็นจอร์จใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเขาก็แสดงในGreen Knight Eternal นะครับ The Banshee of Inisherin อะไรเงี้ยคือก็มีผลงานเทพๆตามมาอีกหลายเรื่องเลยนะครับทอมฮาร์ดี้นี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับทอมฮาร์ดี้นี่แสดงกับโนแลนมา3เรื่องแล้วนะ
Send more ships.
ถ้าที่ผมนับได้นะหรือว่าจริงๆมากกว่านี้ก็ไม่รู้ที่ผมจำได้หลักๆเลยคือ
Closer.
เรื่องนี้ใช่ไหมครับ Dunkirk มีแบทแมนใช่ไหมครับแบทแมนภาคสุดท้ายอ่ะที่เป็นเบนนะครับ
They destroy us.
แล้วก็ อีกเรื่องนึงคืออ๋อ Inception นะครับเพราะนั้นเนี่ย ทอมฮาร์ดี้ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นนักแสดงคู่บุญได้เหมือนกันนะครับก็นักแสดงทีไรโดนจับมาใส่หน้ากากโดนจับอะไรแบบไม่เห็นหน้าตลอดเลยนะครับแล้วยังมี ตัวของคาเรนเมอร์ฟี่นะครับที่แสดงเรื่องนี้ด้วยนะถึงแม้ว่าแบบบทจะไม่ได้แบบ
Hiding from this sun. We
เขาเรียกว่าไงบทก็ไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีแฮร์รี่สไตล์อันนี้หลายๆคนก็จะแบบว่า เอ้ย
Fight on the beaches.
เดี๋ยวนะมีแฮร์รี่สไตล์ด้วยเหรอ
We shall fight on the landing ground.
กลับไปดูอีกรอบนะครับมันมีแฮร์รี่สไตล์นะครับคือตอนนั้น เนี่ย
We shall never surrender.
คือเขาเรียกว่าไง fanboy ของโนแลนน่ะก็คงไม่ใช่แบบแฟนเพลงของแฮร์รี่สไตล์เยอะใช่ไหมครับผมเนี่ยเอาจริงผมว่าผมรู้จักตัวของแฮร์รี่สไตล์เนี่ยมาจากหนังอ่ะมากกว่าจากเพลงอีกหลังๆมาเริ่มแบบฟังเพลงเขานะครับแต่ตัวของคิเรนเมอร์ฟี่เนี่ยต้องบอกว่า ผลงานที่มากับโนแลนเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นตัวประกอบบ้างเป็นตัวร้ายบ้างเป็นตัวแบบ เหมือนยังไงเป็นกระสอบทรายอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยว หนังที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับน่าจะเป็นตัวหลักแบบตัวหลักโคตรๆเพราะนั้นเนี่ย นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไม
The enemy tanks have stopped.
ผมถึงหยิบ Dunkirk มาดูอีกรอบนะครับเพราะว่านี่เป็นการแบบว่า warm up ก่อนเพราะว่าอีก
Why?
Why waste
ไม่นานนะครับเรา
when they can pick us up in the air like
ก็จะได้ดูแล้วนะครับสำหรับ Oppenheimer นะครับหนังเรื่องต่อไปของ Christopher Nolan นะก็รอดูนะครับว่ามันจะดีมันจะ
There are 400,000 men on this beach.
peak ขนาดไหน นะครับนี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะเป็นการ สรุปให้ฟังแล้วก็รีวิวด้วย ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยดูก็ลองไปดูนะครับ หรือว่าใครที่ดูไปนานแล้ว ลองกลับไปดูอีกรอบนึงนะ มันพอมันผ่านเวลามาหลายปีเรา เหมือนเราปลงชีวิตมาก <laughs> พูดเหมือนคนแก่ คือมันเข้าใจชีวิตมากขึ้นประมาณนั้นดีกว่า รู้ว่าทำไม ฮีโร่อ่ะมันไม่มีหรอกฮีโร่ที่แบบเสียสละชีวิตนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาทุกคนมันก็อยากเอาชีวิตรอดทั้งนั้นแหละนะครับ แล้วพอเรารู้เรื่องความโหดร้ายของสงครามโลกมากขึ้นเนี่ย เราก็จะเข้าใจบริบทของหนังมากขึ้นนะครับ ก็ไปชมกันนะครับสำหรับ Dunkirk นะ วันนี้ผมก็รีวิวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ